ผมเป็นคนยะลาครับผมคิดว่าเราเป็นหมอตัวเล็กๆคนหนึ่งมาจากยะลายังคิดว่าโอ้มาเป็นผู้บริหารถึงมหาลัยเชียงใหม่ เราเป็น นักศึกษาแพทย์รุ่น 2525 เราเติบโตมาจนถึงอันนี้ก็มีโอกาสที่จะมาทำให้คณะแพทยศาสตร์มีโอกาสได้พัฒนา เรามีความมุ่งหวังนะฮะอยากให้คณะแพทยศาสตร์มีการเจริญเติบโตทัดเทียมกับสถาบันการแพทย์ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครซึ่งเกิดขึ้นก่อนและอันหนึ่งก็คงได้รับมาตรฐานสากลนะครับก็อยากมุ่งหวังให้คณะแพทย์ของพวกเราเจริญเติบโตไปแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกพันธกิจทั้งการศึกษาวิจัยแล้วก็บริการครับ
ในระหว่างที่อาจารย์ทำงาน2วาระนะคะก็เป็นเวลา8ปีเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องราวระหว่างทางมากมายค่ะอาจารย์ ปัญหาแล้วก็อุปสรรคอะไรบ้างที่อาจารย์ฝ่าฟันมันไปนะคะ
ผมเรียนว่าในช่วงในการบริหารใน 8 ปีของผมเนี่ยก็มีตั้งแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้วก็มีสิ่งที่เป็นความท้าทายการบริหารใน 8 ปีของผมเนี่ยพบสิ่งเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งกระทบจากภายนอกมากมายเนื่องจากบริบทของทางโลกนะครับผมตั้งจุดอันหนึ่งที่ใจนะครับเขาบอกว่า danger หรือว่าส่วนของอันตรายหรือว่า opportunity มันเกิดจากคำว่า crisis เพราะฉะนั้น crisis ก็คือสิ่งที่เป็นวิกฤตในชีวิตผมผมว่ามักจะแปลงคำว่า crisis เป็น opportunity จนเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆและสิ่งที่เราพบนะฮะก็ช่วงโควิดที่ทำให้เราต้องปรับตัวหลายๆอย่างหลังจากโควิดผมก็ใช้โอกาสนะฮะมาพัฒนาระบบของโรงพยาบาลของคณะแพทยศาสตร์จนเติบโตจนถึงปัจจุบันครับ
อาจารย์คิดว่าคนสวนดอกเนี่ยค่ะมีบทบาทในการช่วยเหลืออาจารย์ ในการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยค่ะยังไงบ้างคะ
ผมมีโอกาสทำงานร่วมกับคน 5,000 กว่าคนในการ ขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวสู่พันธกิจต่างๆนะครับทีมเวิร์กเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ผมเรียนว่าวันนี้ทางผู้บริหารอยู่กลุ่มหนึ่งไม่สามารถจะขยับหรือว่าทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ต้องการพลังของพวกเราทุกคน วันนี้ก็มีความภาคภูมิใจว่าคณะแพทยศาสตร์เรามีการเจริญเติบโตด้วยวัฒนธรรมที่เกิดความมั่นคงเป็นระบบกับมีความยั่งยืนก็ต้องบอกว่าคนสวนดอกช่วยมากมายนะครับจนเราประสบความสำเร็จนะฮะเราได้รับรางวัลมากมาย
8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ยาวนานมากผลงานอาจารย์เยอะมากนะคะ มีผลงานต่อเนื่องเลยหนูขอแค่3อันค่ะอาจารย์3ผลงานที่อาจารย์ภูมิใจมากที่สุดค่ะ
ผลงานที่เราภูมิใจมากที่สุดก็คือผลงานที่ผ่านการประเมิน Thailand Quality Award นะครับก็ครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าดีใจฮะที่เราได้ผ่าน TQC ถึง 2 ครั้ง ก็คงเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามีความภาคภูมิใจ ด้านโรงพยาบาลก็มีระบบ Advanced HA หรือว่า AHA ก่อนที่ผมมารับตำแหน่งเนี่ยเราขอประเมินและไม่ผ่าน เราก็พยายามจะสร้างระบบให้เกิดขึ้น สร้างความ กล้าหาญในการที่จะขออีกครั้งหนึ่ง จนประสบความสำเร็จ และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในโรงพยาบาล อีกจุดหนึ่งก็คือด้านโรงพยาบาลก็ PDSC นะฮะเราก็น่าจะมีจำนวนของการรับรองโรคเฉพาะนะครับมากที่สุดในระดับของประเทศ ความภาคภูมิใจอื่นๆแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าหลายหน่วยงานโดยเฉพาะ Back Office นะฮะได้รับรางวัลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลของเอมี่ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรางวัลมาตรฐานโลกด้านการศึกษา รางวัลของสื่อสารองค์กร Thailand Social Award รางวัลของ HR Innovation Award และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็เป็นรางวัลที่เกิดขึ้นในช่วงของการบริหารด้วยพลังของคนสวนดอก วันนี้เรามีความภาคภูมิใจ ทุกคนมีความภาคภูมิใจในรางวัล และเรานำเกณฑ์รางวัลมาใช้อย่างเป็นรูปแบบให้เกิดสิ่งที่ผมได้กล่าวก็คือเกิดระบบและความยั่งยืนขององค์กรครับ
ก็เรียกได้ว่าอาจารย์เหมือนสร้างพื้นฐานไว้ให้พวกเราเยอะมากนะคะในทุกๆงานที่จะสามารถสานต่อไปในอนาคตได้นะคะอาจารย์ จริงๆการเข้ามารับตำแหน่งคณบดีเนี่ยเป็นตำแหน่งใหญ่แล้วก็อาจารย์ดำรงตำแหน่งมา2สมัยเนี่ยพวกเรามองเห็นอยู่แล้วว่าอาจารย์เสียสละมากมายนะคะ อาจารย์คิดว่าอาจารย์ เสียอะไรบ้าง <laughs> จากการดำรงตำแหน่งคณบดีแล้วก็อาจารย์ได้อะไรบ้างจากการดำรงตำแหน่งนี้คะ
เอาได้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ต้องบอกเราได้ในสิ่งที่เราภาคภูมิใจและโอกาสที่เราได้ตอบแทนสิ่งดีๆให้กับสิ่งที่สร้างเรามา ผมเรียนตรงๆนะครับ ผมได้ทุกอย่างจากองค์กรนี้ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งวิชาการนะครับ หรือว่าครอบครัวหรือว่าสิ่งที่เราได้การเรียนรู้ต่างๆนะครับ ได้เพื่อนนะฮะ ได้น้องๆที่เป็นทีมงานสำคัญ ผมว่าเป็นพลังในชีวิตนะครับ มีโอกาสที่จะเจอคนมากขึ้น และทำให้เราเห็นภาพของโลกที่มันเปิดกว้างขึ้นนะครับ สิ่งที่สูญเสียไปก็คงเป็นเวลานะครับ ก็เวลาจริงๆให้กับครอบครัวก็คงจะน้อยลง แต่ว่าเนื่องจากว่ามีการคล้ายๆว่าได้พูดคุยกัน แล้วก็ทางครอบครัวก็เห็นความสำคัญหรือว่าเป็นโอกาสในการตอบแทนกับสถาบัน ผมคิดว่าวันนี้ก็ทุกคนเข้าใจ แล้วก็ผมคิดว่าเราก็มีสิ่งดีๆที่อยากให้องค์กรมีความเจริญก้าวหน้านะครับ ต้องขอขอบคุณนะฮะครอบครัวที่เข้าใจสนับสนุนให้ผมได้ทำงานนี้ เวลาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมทุ่มให้กับองค์กรทำงานทุกวันนะครับ ก็มีโอกาสได้ดูเรื่องกายภาพเรื่องโลจิสติกเรื่องอะไรต่างๆ เวลาที่เราเสียไปกับการดูแลองค์กร ผมคิดว่าคุ้มในส่วนนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณทีมงานนะครับ ที่ช่วยกันทำให้เวลาของผมมีค่าเพิ่มขึ้นนะครับนะฮะ
ก็8 ปีผ่านไปแล้วอาจารย์มองย้อนไปถึงวันที่อาจารย์รับตำแหน่ง จนมาถึงวันนี้นะคะอาจารย์พอใจกับมันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ อยากจะทำ อะไรต่ออีกไหมคะอาจารย์หลังจากนี้ค่ะ
ถ้ามีโอกาสนะครับในการลงตำแหน่งไปแล้วเนี่ยก็มีอะไรที่คณะจะเป็นจะต้องช่วยเหลือผมก็คงจะกลับมาช่วยเหลือให้เต็มศักยภาพวันนี้ก็คงอยากจะตอบว่าในช่วง8ปีก็ทำเต็มที่ทำทุกวันเต็มที่แล้วก็ได้รับกำลังใจจากทุกๆฝ่ายก็ภูมิใจฮะ8ปีที่ผ่านมาเห็นสิ่งต่างๆมากมายมีโอกาสไปเจอบุคคลภายนอกนะฮะเขาก็พูดถึงโอ้สวนดอกเปลี่ยนแปลงวันนี้ทุกคนอาจจะไม่ทราบแต่ข้างในเราหัวใจพองโตนะครับผมคิดว่าวันนี้คุ้มค่ามากในการที่เราทำงานมา8ปีก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับนะฮะ
อาจารย์คิดว่าเป็นตามฝันไหมคะหรือว่าเกินไปอีกคะ
ผมคิดว่าถ้าวันนี้น่าจะเกินฝันเพราะว่าเป็นสิ่งปาฏิหาริย์หลายๆอย่างโครงการที่มันเกิดขึ้นแต่ด้วยพลังของการร่วมมือร่วมใจนะครับก็ คิดว่าวันนี้คณะแพทยศาสตร์เรา ได้เริ่มจุดที่เป็นจุดที่มีความสำคัญและต่อยอดโดยผู้บริหารรุ่นสู่รุ่นบุคลากรแล้วก็ผู้บริหารรุ่นสู่รุ่นก็จะนำพาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราก้าวสู่องค์กรที่เป็นเลิศและทัดเทียมระดับมาตรฐานสากล
หนูฟังอาจารย์มาเนี่ย หนูอยากให้อาจารย์สอนหนูหน่อยค่ะอาจารย์ ว่า ในฐานะที่เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ผู้บริหารที่ดูแลคณะต่อจากอาจารย์เนี่ย อาจารย์อยากให้อาจารย์มีข้อคิดอะไรให้หนูบ้างแล้วก็ให้กับผู้บริหารรุ่นต่อๆไปที่จะนำพาคณะของเราอาจารย์ใช้หลักการยังไงที่เวลาเจอปัญหาหรือว่าอะไรต่างๆค่ะอาจารย์ มันมีอยู่แล้วที่อาจจะแตกซ่านอาจารย์รวมตัวอาจารย์รวมร่างอาจารย์กลับมายังไงเวลาอาจารย์เจออะไรพวกนั้นนะคะอาจารย์
องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะเรามีบุคลากรถ้ารวมทั้งหมดผมว่าก็เกินประมาณ 7,000 กว่าคน วันนี้เรื่องของบุคลากรเรื่องคนก็คงเป็นปัญหาหลักของทุกองค์กรครับสติหรือว่ามีสิ่งที่เราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ก็คงเป็นสิ่งสำคัญมากเวลาทำบริหารนะฮะก็มักจะเอาเลข6กับเลข9เป็นตัวตั้ง วันนี้คุณมองเป็นเลข6เรามองเป็นเลข9ทำยังไงให้ตัวเลขมันมองเป็นเลขเดียวกันแล้วก็ตัวเองฮะต้องบอกว่าวันนี้จะไม่มองเรื่องลงรายละเอียดเรื่องหน้างานมากเพราะลงไปแล้วบางทีดูภาพรวมไม่ออกวันนี้เราจำเป็นต้องดูภาพรวมทั้งหมดผมมักจะบอกน้องๆที่เป็นทีมผู้บริหารเราบางทีถ้าเป็นผู้บริหารระดับสูงเราอาจจะต้องเป็น director ฮะเป็นผู้กำกับนะฮะถ้าเราไปเป็นพระเอกนางเอกเองบางทีเราดูภาพไม่ออกวันนี้ผมคิดว่าผมก็ได้เรียนรู้เยอะแล้วก็คงเป็นส่วนหนึ่งและได้ทำการบริหารคณะด้วยเกณฑ์รางวัลคุณภาพแล้วกันนะครับจนได้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดส่วนหนึ่งที่เกิดจากใจพวกเรา ทำเพื่อคนอื่นไม่ได้ทำเพื่อพวกเราเองอันนี้ก็คือสิ่งที่อยู่ในใจของผมและใช้ในหลักการบริหารมาตลอดครับ
ช่วงแรกๆอะค่ะอาจารย์มีแบบ ไม่อยากรับตำแหน่งนี้บ้างไหมคะอาจารย์มีความรู้สึกว่าไม่อยากรับไหมแล้วพอมาถึงวันนี้อาจารย์คิดว่า ถ้าย้อนไปตอนนั้นเนี่ยอาจารย์จะรู้สึกอย่างนั้นอยู่ไหมคะ
รู้สึกว่าตอนแรกเข้ามายังรู้สึกตัวเองเด็กแล้วกันนะครับ เพราะคณะแพทยศาสตร์ถึงเห็นผู้บริหารรุ่นต่อรุ่นก็จะมีความอาวุโสระดับหนึ่ง ผมเข้ามาเป็นผู้บริหารตอนอายุ 52 ก็ค่อนข้างจะเด็ก แต่ว่าคือผมคิดว่าวันนี้เราสามารถใช้มุมมองในเจเนอเรชันของเราในการพัฒนาคณะ ถ้าถามผมว่าวันนั้นถ้าผมไม่รับตำแหน่งเมื่อ 8 ปีที่แล้ว คณะก็อาจจะไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วกันนะ แต่เราเห็นเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน จนเราคิดว่าวันนี้ดีใจที่มีโอกาสตัดสินใจในการรับตำแหน่งเมื่อ 8 ปีที่แล้ว ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของคนสวนดอก เห็นการมีการเตรียมผู้บริหารที่จะคล้ายๆต่อยอดเข้าไปในส่วนของพันธกิจหลักนะครับ และมีโอกาสพบคนดีๆ พบคนที่นำพาในสิ่งที่เป็นคุณภาพของเรา วันนี้ไม่เสียใจครับที่มารับตำแหน่งเมื่อ 8 ปีที่แล้ว แต่รู้สึกว่าก็เหนื่อยฮะ แต่ว่าเหนื่อยอย่างมีความสุข ขอบคุณนะทุกคนที่ให้โอกาสในการบริหารคณะมาถึง 8 ปี ภูมิใจที่ทำงานร่วมกับทุกๆคน ภูมิใจที่เห็นคณะดีขึ้น และภูมิใจที่มีโอกาสมาเป็นคณบดีถึง 8 ปี